ตัวมันทึกใจ
บรรดาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันที่สามในการเจริญพระกรรมฐาน ก็ขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในตอนต้นก่อนเรื่องต้นเนี่ยลืมก็ไม่ได้นะ อันดับแรกขอทุกคนรวบรวมกำลังใจทรงศีลให้บริสุทธิ์ <coughs> เรื่องศีลนี้เป็นเรื่องสำคัญ ก็มีหลายท่านที่บ่นบอกว่าเวลาฝึกต่อหน้าครูบาอาจารย์ก็ดี กลับไปบ้านไม่ดีเพราะว่ากลับไปบ้านศีลกร่อน อาจารย์ฮิ ศีลกร่อนบ้างศีลร่วงบ้างดีดีศีลขาด ถ้าศีลไม่ดีสมาธิก็ไม่ดี แต่ก็ถือว่าก็ถือว่าธรรมดาของคนอาชีพบางอาชีพอาจจะขัดข้องเรื่องศีล ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าเฉพาะเวลาที่เราเจริญสมาธิ ตอนนั้นสมาทานศีลซะก่อน และตั้งใจทรงศีลด้วยความเคารพก็หมดเรื่องกันเฉพาะเวลา ได้วันนิดวันหน่อยมากๆเข้าก็สะสมตัวมากขึ้นเอง ในเมื่อตั้งใจทรงศีลดีแล้วต่อไปการฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิสองคืนที่แล้วมาพูดเรื่องนิวรณ์ วันนี้ก็ไม่ขอพูดถึงละ ให้ใช้อารมณ์ตั้งใจตามนี้นิวรณ์จะไม่กวนใจ คือตั้งใจรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก เวลาหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้ว่าหายใจออก หายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว <coughs> หายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ถ้าเรารู้ลมหายใจแบบนี้เวลานั้นนิวรณ์ไม่กวนใจ <coughs> ต่อไปก็ใช้คำภาวนาควบเป็นธรรมดาของการเจริญพระกรรมฐาน ย่อมใช้คำภาวนาแต่ว่าสำหรับลมหายใจเข้าออกบรรดาญาติโยมทุกคนโปรดทราบ กรรมฐานกองนี้เป็นกรรมฐานต่อสู้กับอารมณ์ฟุ้งซ่าน ถ้ามีอารมณ์ฟุ้งซ่านคิดมากขึ้นมาเมื่อไร ถ้าจะเจริญกรรมฐานก็เลิกภาวนาเสีย กำหนดใจเข้าไปรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออก อย่างนี้จะต่อสู้กันได้ ถ้าภาวนาด้วยจิตจะฟุ้งซ่านมากขึ้นเอาเฉพาะเวลาที่จิตมันจะฟุ้งซ่านนะ ถ้าสามารถควบคุมกำลังใจได้พอสมควรก็ภาวนาควบ คำภาวนาควบคู่กับลมหายใจสำหรับคำภาวนานี่บรรดาญาติโยม ในด้านสุขาปสโกในตอนต้นเขาไม่เขาไม่บังคับเป็นการภาวนาในตอนต้นนะ อันดับแรกถ้าฝึกต้นจริงๆให้ภาวนาว่าพุทโธ หรือว่าถ้าท่านผู้ใดภาวนาอย่างไหนคล่องแล้วไม่ต้องเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนคำภาวนาถ้าคล่องแล้ว ถ้ายังไม่เคยฝึกมาเลยให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ ทั้งนี้เว้นไว้ตัวว่าการเจริญกรรมฐานประจำกองเพราะกองกรรมฐานจริงนี่มีสี่สิบกอง สี่สิบกองนี่มีคำภาวนาเป็นร้อยอาจจะถึงพันอย่าง ก็เลือกปฏิบัติตามอัธยาศัย แต่ว่าคำว่าพุทโธนี่ก็เป็นกองหนึ่งเหมือนกันที่เรียกพุทธานุสติกรรมฐานเป็นกองต้น นี่ในตอนต้นของบรรดาแต่พุทธบริษัทตามตามนี้ แล้วก็เวลาภาวนาหรือรู้ลมหายใจเข้าออก จงอย่าใช้อารมณ์ให้เครียด ส่วนใหญ่จะนิยมใช้อารมณ์เครียดกันถ้าเครียดมากทรงตัวมากถือว่าดี แต่ว่าถ้ามันเครียดพอดีพอดีจิตเป็นสุขใช้ได้ แต่ถ้าว่าถ้าเครียดเกินไปถึงการเหนื่อยยังใช้ไม่ได้ที่เรียกว่าเป็นการเบียดเบียนตัวคืออัตตกิลมถานุโยค ถ้ามีอาการเครียดเกินไปมีอาการเหนื่อยก็ดีร่างกายตึงเกินไปก็ตามปวดศีรษะมึนศีรษะก็ตาม อย่างนี้ให้คลายอารมณ์ออก เมื่อปล่อยใจสักประเดี๋ยวหนึ่งเริ่มทำแบบสบายๆอย่าให้เครียดตามนั้น ถ้าเครียดไม่มีทางบรรลุมรรคผลแล้วไม่ได้อะไรเลยจิตไม่เป็นสุข แล้วก็จงอย่าให้ย่อหย่อนเกินไป คำว่าย่อหย่อนก็หมายความว่าขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดีพิจารณาก็ตาม อยากจะได้อย่างนั้นอยากจะเป็นอย่างนี้อยากจะเป็นพระโสดาสีทาคานาคารหันต์ อยากจะเป็นผู้ทรงฌานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ว่ากันเลยไป ถ้าไปคิดอย่างนี้ร่วมด้วยเวลานั้นจิตไม่เป็นสมาธิย่อหย่อนเกินไปฟุ้งซ่านเกินไป ท่านท่านให้ใช้อารมณ์มัชฌิมาปฏิปทาคือทำแบบสบายๆให้ใจเข้าก็รู้ให้ใจออกก็รู้ภาวนาตามก็ทราบแบบจิตเป็นสุข ถ้าทำได้อย่างนี้นาทีหนึ่งสองนาทีสามนาทีก็ตามก็ถือว่าเป็นผู้ทรงฌาน ขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกไม่นึกอย่างอื่นควบก็ดี หรือขณะใดที่รู้คำภาวนาไม่นึกอย่างไม่นึกเรื่องเรื่องอื่นควบก็ตาม เวลานั้นถือว่าจิตว่างจากกิเลส ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับสารีบุตรว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร บุคคลใดทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง ตถาคตเขากล่าวว่าบุคคลนั้นมีจิตไม่ว่างจากฌาน คำว่าชั่วขณะจิตหนึ่งมาประเดี๋ยวเดียวไม่ถึงนาที เวลานั้นจิตไม่คิดถึงเรื่องความรักความโลภความโกรธความหลงทุกอย่าง คิดอย่างเดียวว่าเวลานี้ให้ใจเข้าหรือให้ใจออกเวลานี้ภาวนาถูกต้องไหม ถ้าอารมณ์อยู่แค่นี้ถือว่าเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส ถ้าทำได้อย่างนี้วันละนิดวันหน่อยก็ขอถือถือเป็นเรื่องธรรมดาจนมีอานิสงส์ใหญ่ <coughs> ที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าจิตของบุคคลนั้นเป็นผู้ทรงฌาน <coughs> นี่พูดกันถึงตอนต้นก็พูดกันเพียงแค่นี้โยมญาติโยมนะขึ้นต้นต้องทำเหมือนกันหมด วันนี้ก็จะขอนำเรื่องราวของพระสูตร เอามาคุยกับบรรดาท่านพุทธบริษัทซึ่งเป็นพระสูตรเป็นบุคคลตัวอย่าง แต่ว่าพระสูตรบุคคลตัวอย่างวันนี้เป็นพระสูตรเป็นสูตรของพระอรหันต์ ถึงแม้ว่าจะเป็นปฏิปทาถึงความเป็นพระอรหันต์ก็ตามในเมื่อเรายังไม่ได้พระอรหันต์ ถ้าบังเอิญเราทำจิตเหมือนท่านวันหนึ่งสักนาทีสองนาทีจะถือว่าจิตว่า จิตปลอดจากกิเลสอย่างดียิ่ง วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมง แต่เราทำเหมือนท่านสักสองสามนาทีได้ก็ถือว่ามีอานิสงส์ใหญ่ แล้วก็จะเป็นการก้าวไปเข้าใกล้ถึงความเป็นพระอรหันต์คือเขาเรียกว่าค่อยๆฝึกเป็นพระอรหันต์ไปทีละน้อยละน้อย <coughs> ในการที่ใช้กำลังวิปัสสนาญาณขั้นสูงอันนี้ต้องถือว่าเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูง พอบอกว่าเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูงบางทีญาติโยมพุทธบริษัทจะบอกว่าไม่ไหวแล้วทำยาก ก็ฟังเรื่องราวของท่านต่อไปว่าวิปัสสนาญาณขั้นสูงเขาทำยังไง <coughs> เรื่องราวก็มีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระชนอยู่ ความจริงพระพุทธเจ้าคือพระบรมครูนิเทศทุกวัน ตอนสายๆพระองค์ก็ทรงเทศโปรดพุทธบริษัท ตอนหัวค่ำถ้ามีโอกาสก็ทรงเทศโปรดพุทธบริษัท การฟังเทศนี่ก็มีทั้งพระทั้งภิกษุณีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพร้อม ต่างคนต่างก็ฟังเทศฟังเทศจบจดจำได้แล้ว ก็นำมาประพฤติปฏิบัติ <coughs> และก็มีหลายๆท่านขณะที่ฟังเทศขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คิดตามไปใคร่ครวญตามไปตามกระแสพระสัทธรรมเทศนา เมื่อเทศจบส่วนใหญ่ก็เป็นพระโสดาบันบ้าง <coughs> พระสกิทาคามีบ้าง เป็นพระอนาคามีบ้างเป็นพระอรหันต์ก็เยอะ นั่นเพียงแค่ฟังเทศจบเดียวท่านก็เป็นอรหันต์กัน ให้เป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคากัน <coughs> ทั้งนี้เพราะว่าบุญบารมีท่านพร้อมท่านมีบารมีเต็ม เรื่องบารมีนี้เราบังคับก็ไม่ได้กะเกณฑ์ไม่ได้ แต่ว่าเวลานั้นก็มีภิกษุณีท่านหนึ่ง ชื่อเดียวกับเมื่อคืนนี้คือคือท่านรูปนันทา แต่ว่าคนละคน เมื่อคืนที่คุยกันเป็นเรื่องของพระนางรูปนันทา วันนี้รูปนันทาเถรีอีกองค์หนึ่งต่างหาก ท่านชื่อรูปนันทาเหมือนกัน ท่านรูปนันทานี่เข้ามาบวชในพุทธศาสนาอยู่หลายเดือน ฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้าอยู่หลายครั้ง ก็ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลแม้แต่พระโสดาบัน ต่อมาวันหนึ่งวันนั้นพระพุทธเจ้าทรงเทศน์เรื่องไตรลักษณญาณ กล่าวถึงอนิจจังทุกขังอนัตตา ท่านกล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจังทั้งหมดมีความไม่เที่ยง ทุกอย่างมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นในที่สุด แม้แต่ชีวิตมนุษย์ของสัตว์ก็เอาแน่นอนอะไรไม่ได้ จะถือว่าเกิดแล้วมีอายุครบอายุขัยตายก็ไม่ถูกเหมือนกัน บางคนตายเมื่อวัยเป็นเด็ก บางคนเมื่อตายเมื่อบางคนตายเมื่อวัยเป็นเด็กก็เป็นหนุ่มเป็นสาว บางคนก็ตายเมื่อวัยกลางคนบางคนก็ตายมาแก่ ฉะนั้นขอเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายเกินไป จงอย่าสนใจในรูป ให้ถือว่ารูปทุกประเภทจะเป็นรูปคนก็ดีรูปสัตว์ก็ดีรูปวัตถุต่างๆก็ตาม มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุด ถ้าเรายังติดพันอยู่กับรูปอยู่เมื่อไหร่หมายความยังมีการเกิดอยู่เมื่อไหร่ ความทุกข์ก็มีกับเราเมื่อนั้น เมื่อไรถ้าเราดับความติดในรูปเสียได้คือว่ารูปไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในรูปรูปไม่มีในเรา คิดว่าความตายอาจถึงเราวันนี้อยู่เสมอให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าเราอาจจะตายเมื่อสมัยเป็นเด็กหรือหนุ่มสาวก็ได้ เราอาจจะตายเมื่อวัยกลางคนก็ได้เราอาจจะตายเมื่อความเป็นแก่ก็ได้ ต้องคิดต่อไปว่าถ้าร่างกายมันตายเมื่อไหร่ขึ้นชื่อว่าความเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี เป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเราต่อไปอีกเพราะเป็นแดนของความทุกข์เราต้องการจุดเดียวคือพระนิพพาน คือความดับจากกิเลสทั้งหมดนั่นก็คือพระนิพพาน เพียงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเทศอย่างนี้แต่ท่านเทศละเอียดมากกว่านี้ พอเทศจบ ท่านรูปนันทาเถรีก็ยังไม่ได้พระโสดาบันยังไม่ได้อีกเหมือนกันว่ากันมานานองค์นี้บวชนานหน่อยตั้งสองสามเดือน แต่ว่าคืนนั้นพอกลับมาถึงกระท่อม พอจะขึ้นกระท่อมที่พัก ก็ตักน้ำเอาน้ำเอากระโหลกตักน้ำมาล้างเท้า พอตักน้ำล้างเท้าน้ำก็น้ำก็ไหลออกไปไหลไปหน่อยหนึ่งก็หยดซึมไปในดิน ท่านก็มีความรู้สึกว่าน้ำไหลไปจากเท้าที่ลาดลงไปใกล้เท้ามากซึมไปดินแห้งหมด ก็เหมือนกับคนและสัตว์ที่เกิดขึ้นมาแล้วตายเมื่ออายุเด็กๆหรือวัยหรือวัยหนุ่มวัยสาววัยต้น เอาน้ำล้างเท้าอีกกระปุกหนึ่งอีกกระบวยหนึ่ง แต่นี้น้ำก็ไหลเลยก็เก่าไปนิดหนึ่งเพราะเก่ามีน้ำซึมอยู่แล้วพอถึงจุดแห้งน้ำก็หยุดแห้งลงไปอีก แต่คิดว่าไอ้ข้อนี้ก็เปรียบเป็นคนที่ตายในสมัยวัยกลางคน ต่อมาก็น้ำในกระบวยที่สามราดอีกน้ำก็ไหลเลยไปนั่นไปนิดก็แห้งเหมือนกัน ก็รวมความว่าท่านคิดว่าคนก็ดีเราก็ดีสัตว์ทั้งหลายก็ตาม ย่อมมีความตายในขณะที่เกิดขึ้นคือตายเป็นเด็กบ้างตายเป็นความเป็นหนุ่มเป็นสาวบ้างตายวัยกลางคนบ้างตายสมัยแก่บ้าง นี่ขึ้นชื่อว่ามีชีวิตอยู่เป็นแดนของความทุกข์ไม่ใช่ไม่เห็นความสุขเราไม่ต้องการชีวิตนี้ต่อไป ขึ้นชื่อว่าร่างกายประกอบไปด้วยขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรียกว่ารูปเราไม่ต้องการมาอีก ถือชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่ครองขันธ์ห้าแบบนี้ พอคิดเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านรูปนันทาเถรีก็ตัดกิเลสไปสมุจเฉทประหารเป็นพระอรหันต์เดียวนั้น ก็เรียกว่าองค์นี้บรรลุอรหันต์ขณะที่ล้างเท้า <coughs> ก็ลองช่วยกันคิดดูว่ากรรม วิปัสสนาญาณเบื้องสูงเขาคิดกันแค่นี้ไม่ใช่มาก ถ้าว่ากันตามตำราจะรู้สึกว่าหนักใจ ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงดูเราก็ได้ดูเขาก็ได้ ถ้าดูร่างกายของเราไม่เห็นก็ดูร่างกายคนอื่น แล้วก็จงคิดว่าร่างกายคนอื่นกับร่างกายเรามันก็มีสภาพเหมือนกัน มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นเหมือนกัน มีความแปรปรวนในท่ามกลางเหมือนกันมีการสลายตัวในที่สุดเหมือนกัน เพราะว่าเขามีอะไรเราก็มีอย่างนั้นเขามีหนังเราก็มีหนังเหมือนเขา เขามีเนื้อเราก็มีเนื้อเหมือนเขา เขามีเส้นมีเอ็นแล้วเขาเราก็มีเส้นเราก็มีเส้นเอ็นเหมือนเขาเขามีกระดูกเราก็มีเหมือนเขา <coughs> ความทรงชีวิตของเขาอยู่ได้เพราะอาหารชั้นใดชีวิตของเราก็ทรงได้เพราะอาหารชั้นนั้น ฉะนั้นเมื่อเขาเกิดขึ้นมาเขาตายได้เราก็ตายได้เขาแก่ได้เราก็แก่ได้เขาป่วยไข้ไม่สบายเราก็ป่วยไข้ไม่สบายได้ ก็ขึ้นชื่อว่าความเกิดเป็นมนุษย์ไม่เป็นดินแดนแห่งความสุขเป็นดินแดนแห่งความทุกข์ เราค่อยๆตัดทีละน้อยละน้อยก็เอาทุกวันละนิด ตั้งเวลาไว้โดยเฉพาะจะเอาหัวค่ำหรือเช้ามืดตื่นนอนใหม่ๆหรือเวลาไหนก็ได้ คิดว่าเราจะทรงอารมณ์อย่างนี้สักวันละสองนาทีหรือสามนาที เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ <coughs> แต่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทอาจจะคิดว่ามันเวลาน้อยเหลือเกินเวลาต้องยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่เราทำจิตใจให้ปลงตนอย่างนี้วันละสองสามนาทีมันจะมีผลขนาดไหน ก็ต้องขอต่อว่ามีผลมหาศาล เพราะว่าบุคคลที่ยังรู้เข้านิพพานได้จริงๆเป็นอรหันต์เขาใช้เวลานิดเดียว พยายามสะสมกำลังใจไปวันละสักสองสามนาทีทำให้ได้ทุกวันไม่ต้องนั่งขัดสมาธิ จะนั่งแบบไหนทำงานอยู่ก็ได้กินอาหารก็ได้นั่งคุยกันก็ได้ตามใจชอบ ให้ความรู้สึกอย่างนี้มันเกิดว่าชีวิตทุกชีวิตเกิดมาแล้วต้องตายทั้งหมด ก็ก่อนที่จะตายก็เต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีใครมีความสุข ขึ้นชื่อว่าร่างกายคือชีวิตอย่างนี้เราไม่ต้องการอีกขอมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ตายเมื่อไหร่ก็ขอไปนิพพานเมื่อนั้น ตั้งใจนิดเบาๆขนาดนี้นะ <coughs> แล้วต่อไปการสะสมตัวมันจะมีทุกวัน ถ้าวันละสองนาทีสิบวันมันก็ยี่สิบนาที ถ้าร้อยวันก็ได้สองร้อยนาทีการสะสมตัวไม่ใช่เล็กน้อย อารมณ์ชินแบบนี้จะไปปรากฏผลเมื่อเวลาที่เราใกล้จะตาย เพราะเราเป็นคนเห็นทุกข์เห็นอนิจจังอทุกขังอนัตตาอยู่แล้ว พอเวลาที่ป่วยไข้ไม่สบายจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าลืมว่ากิเลสที่มันข้องใจเราจริงๆนั้นมีอยู่สี่อย่าง ตามแบบท่านเขียนสามอย่างแต่โลภะกับราคะท่านไปบวกกันว่าเหมือนกันก็เลยเข้าใจยาก ขอแยกให้ชัดว่าราคะหนึ่งความรัก โลภะความโลภ โทสะความโกรธ โมหะความหลง กิเลสที่หน่วงเหนี่ยวเราต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะเอาตามชื่อเรามีสี่อย่างด้วยอาการมีสาม แต่นี้เวลาที่เราจะ ฆราวาสที่จะไปนิพพานได้จะเป็นอรหันต์ได้ต่อเมื่อวันนั้นจะต้องตาย ฆราวาสนี่เป็นอรหันต์ก่อนไม่ได้นะ ถ้าเป็นพระโสดาสกิทาคานาคามีก่อนนี้ได้กี่ปีก็ได้ ถ้าจะเป็นอรหันต์เป็นวันนั้นก็นิพพานวันนั้นเพราะร่างกายฆราวาสไม่สามารถจะทรงความเป็นพระอรหันต์ได้ ก็ต้องสังเกตไว้ ว่ากิเลสของเรามันมีอยู่สี่ชื่อ ตอนนี้เวลาที่เราป่วยหนักจริงๆเมื่อป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นทุกคนมองเห็นทุกชัด เพราะเวลานั้นมันมีแต่เวลาทุกอย่างเดียวไม่มีเวลาสุขเวลาเวลาป่วยไข้ไม่สบาย ฉะนั้นคำว่าทุกข์เป็นตัวต้นของอริยสัจเราเห็นชัดว่าร่างกายเรามีทุกข์ก็เข้าใจในความทุกข์ ในเมื่อความทุกข์อย่างนี้เกิดขึ้นเรี่ยวแรงมันไม่มีกำลังวังชาก็ไม่มีแล้วเพราะป่วยหนัก ตอนนั้นทุกคนก็ลองคิดดูว่าความรักในระหว่างเพศมันจะเกิดกับเราได้ไหม มันต้องไม่มีไปแล้วเพราะมันแย่ ความโลภอยากจะร่ำรวยจะทำมาให้กินมีไหม ร่างกายก็รู้ว่าขึ้นความรู้สึกอย่างนี้ไม่มี ความโกรธคิดจะไปเข่นฆ่าใครเขามีไหม ในเมื่อป่วยหนักอย่างนั้นมันก็มีมีแต่ทุกขเวทนามาเจ็บโน่นปวดนี่นึกไม่ออก แต่การหลงไหลใฝ่ฝันในร่างกายมีไหมตอนนั้นในร่างกายหลงไหลไม่ได้แล้วเพราะมันปวดหนักมีทุกขเวทนาหนัก รวมความว่าเวลาที่ป่วยหนักเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสทั้งสี่ตัว กิเลสที่มันเครื่องร้อยรัดให้เราเวียนว่ายตายเกิดจุดนั้นมันว่างมันมีแต่ทุกขเวทนาเราเห็นแต่ความทุกข์ ในเมื่อเกิดเห็นในความทุกข์เราก็ชินกับการคิดว่าการเกิดมาเป็นทุกข์อย่างนี้คิดว่าทุกวันวันละสองนาทีอารมณ์มันชิน อารมณ์ชินเวลานั้นอารมณ์จะเกิดรวมตัว จะมีความรู้สึกว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดของร่างกายเราไม่ต้องการร่างกายต่อไปอีกร่างกายมันมีทุกข์อย่างนี้ เวลานั้นอารมณ์จิตจะโปร่งจะเป็นสังขารุเปกขาญาณมันจะวางเฉยในร่างกายทั้งหมด ร่างกายจะเจ็บจะปวดมันรู้ว่าเจ็บจะปวดแต่ความรักในร่างกายไม่มี ก็หากว่าญาติโยมทั้งหลายจะถามว่ามันเป็นไปได้ยังไงอันนี้ก็ขอตอบว่าเขาซ้อมกันมาเยอะแล้วนะเป็นไปตามนี้แน่ แต่ในเมื่อมีความเข้าใจว่าร่างกายเราไม่ต้องการในความมันไม่ต้องการในร่างกายอีกจิตเป็นสังขารุเปกขาญาณ คำว่าสังขารุเปกขาญาณหมายถึงวางเฉยในร่างกาย ว่าร่างกายมันจะพังก็เป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องของร่างกาย จิตเพียงคิดเพียงแค่นี้บรรดาแต่บริษัทเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส ถ้าตายเวลานั้นก็ไปนิพพานทันที นี่ว่ากันเรื่องถึงการคิดง่ายๆก็เขาทำกันแบบนี้ก็ทำก็ไม่ยากหรอก ตอนนี้ก็มาดูตัวอย่างอีกท่านหนึ่งความจริงการจะบรรลุมรรคผลนี้ต้องอาศัยบารมีเหมือนกัน จะมีหลายๆคนอาจจะถามว่า ทุกวันวันเวลาทั้งหมดจะมีครอบครัวบ้างจะมีการทำมาหากินมั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมั่งกระจองงอแง จิตใจเต็มไปด้วยความวุ่นวายของอารมณ์ของกิเลสความความขัดข้อง อยู่ๆจะไปนิพพานได้ยังไง ทั้งนี้ก็ขอยกตัวอย่างสักท่านหนึ่ง คือท่านพาหิยะ ท่านพาหิยะนี่ต้องขอถือบารมีพูดถึงบารมีเก่าก่อนนะมันมีเวลาเหลือแปดนาที บารมีเดิมเขาต้องมีอย่างนี้ต้องบอกว่าหลังจากเมื่อพระพุทธกัสสปนิพพานไปแล้วไม่ใช่พระมหากัสสปนะพระพุทธเจ้าองค์ก่อน พระพุทธเจ้าองค์ก่อนองค์ปัจจุบันนี้องค์หนึ่งนั่นคือพระพุทธกัสสป ท่านประกาศพระศาสนาแล้วท่านก็นิพพานไปแล้วปลายศาสนาของท่าน ปรากฏว่ามีคนคณะหนึ่งห้าคนมีพระห้าองค์ ตัดสินใจว่าเราจะปฏิบัติไปบนยอดเขาต่ำๆนี้ให้บรรลุมรรคผล ถ้าบังเอิญไม่บรรลุมรรคผลเพียงใดเราก็จะไม่ลงจากยอดเขายอมตายที่นั่น เมื่อทั้งหมดทำพระองค์ไต่ขึ้นไปแล้วพอขึ้นหมดก็ผลักบันไดแล้วพระองค์ล้มลงมาลงไม่ได้เขาชัน วันแรกปรากฏว่าหัวหน้าใหญ่เป็นพระอรหันต์คืนแรก ตีสี่ท่านยังไม่ได้ หัวหน้าใหญ่เป็นอรหันต์พร้อมด้วยอภิญญา จึงบอกกับท่านสี่ท่านบอกผมจะบิณฑบาตมาเลี้ยง พระอีกสี่องค์ก็ถามว่าเราสัญญาหรือว่าใครบรรลุมรรคผลก่อนจะเลี้ยงกัน
นำไปสู่การเลือกตั้ง
พระผู้ใหญ่ก็บอกว่าไม่มีท่านบอกไม่มีก็ไม่ต้องเลี้ยงกันอย่าเลี้ยงเลี้ยงมันเคยตัว
และว่าใน
วันนั้นยอมอด ต่อมาวันที่สององค์รองลงมาได้พระอนาคามี
ออกจากประเทศนั้น
ก็จะไปบิณฑบาตมาเลี้ยงอีกแหละ
การเป็นมหานคร
ทั้งสามองค์ก็บอกไม่ต้องเลี้ยงเพราะสัญญาไม่มี ต่อมาทั้งสามองค์ไม่ได้อะไรเลยต่างคนต่างทำสมาธิจิตก็ไม่ได้บรรลุมรรคผลตายไปทั้งสามคน เรียกว่าทั้งหมดตายไปองค์ต้นตายไปนิพพาน องค์ที่สองตายไปก็ไปอยู่พรหมพรหมชั้นที่สิบหก เป็นพรหมอนาคามี
เป็นประธานาธิบดี
อีกสามองค์ก็ไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก แต่พอสมัยพระเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลกทั้งสามองค์ก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์
มา
มาบวชเป็นพระเป็นพระอรหันต์สององค์
การจัดตั้ง
แต่อีกท่านหนึ่งไม่ได้เป็นพระอรหันต์มาอยู่กันคนละเขต
เข้าไปมีส่วนในคณะรัฐบาล
ลงมาด้วยกันแต่อยู่คนละเมือง อีกท่านหนึ่งก็เป็นพ่อค้าชื่อจริงๆท่านยาวมากต่อมาพระเจ้าทรงเรียกว่าพาหิยะ
นับเป็นการเรียนความเรียน
ต่อมาท่านเป็นพ่อค้าสำเภาเรือแตก
เป็น
พวกคนที่ไปด้วยตายหมดท่านเกาะกระดานแผ่นหนึ่ง อาศัยบุญบารมีที่จะเป็นอรหันต์มีอยู่
และบรรดา
ก็ลอยเข้ามาถึงถึงท่าของชาวประมงท่าเรือชาวประมง พอท่านขึ้นไปแล้วผ้านุ่มมันก็มีมันหลุดหมด
พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ยี่สิบคน
ก็มีความละอายจึงเอาเส้นลายเก่าๆแห้งๆมาพันตัว
ไต้หวันมีกำหนด
เราถือกระเบื้องแตกๆถือกระโหลกกะลาก็ตามนะบิณฑบาต
ระหว่างการเดิน
ชาวบ้านพวกนั้นเขาหลงไหลใฝ่ฝันว่าอรหันต์พระพุทธเจ้าเกิดแล้วอุบัติแล้วแต่ว่าเขายังไม่ทราบอยู่ไกลกันคนแต่นั้น
และความ
แต่ว่าคำว่าอรหันต์เนี่ยมีอยู่ในกาลก่อนเขานิยมกันชอบพระอรหันต์แต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นอรหันต์แน่
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวัฒนธรรม
ใครทำตัวพิเศษนิดหนึ่งก็คิดว่าคนนั้นเป็นพระอรหันต์
ประเทศจากไต้หวันและจีน
ต่อมาก็เห็นว่าท่านพายะมีเส้นลาย
มากจาก
เก่าแก่แห้งๆมาพันตัว มีกระเบื้องแตกๆมาขออาหารกินก็คิดว่าเป็นผู้เป็นผู้มักน้อยสันโดษคิดว่าท่านคนนี้เป็นพระอรหันต์
พวกชาวพุทธของราชวงศ์นี้
ต่างคนต่างก็บูชาต่างคนก็ต่างเลี้ยงท่านมีความสุข
ที่ได้กำหนด
ต่อมาท่านพยะก็มีความรู้สึกในใจจิตมันกำเริบกิเลสมันทับ คิดในใจว่าบุคคลใดที่ประกาศตนเป็นพระอรหันต์ในโลกนี้
คือ
เราก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นพระอรหันต์เห็นไหมเอาก็แล้วไหมล่ะ เนี่ยหลงในลาภ
ด้วย เมื่อเวลาเกิด
พอคิดอย่างนั้นไม่คิดผิดมากคิดอย่างนี้เป็นบาปหนัก
มั่นคงภายในของอินเดีย
ต่อมาตอนคืนเพื่อนกันที่เป็นพระอนาคามีไปเกิดเป็นพรหม
ต่าง
ก็ลงมาบอกบอกพายะ
ๆ
เธอจงอย่าหลงตัวเองเธอไม่ใช่พระอรหันต์
ว่า ชาวคริสต์
เวลานี้พระอรหันต์จริงๆอุบัติขึ้นแล้วในโลกแล้วสามารถสอนคนอื่นให้เป็นพระอรหันต์ด้วย
ที่ผ่านมารัฐบาล
เวลานี้อยู่เมืองโน้นห่างจากนี้ไปร้อยยี่สิบโยชน์
ยินยอมอ่อนข้อให้แก่ผู้
เธอจงไปที่นั่นเธอฟังเทศเธอจะได้เป็นอรหันต์
ตั้งรัฐอิสระของ
เพียงเท่านั้นท่านพยะฟังแล้วตื่นจากที่นอนก็ออกเดินทันที
เดียวของรัฐราคา
ท่านใช้เวลาหนึ่งวันกับหนึ่งคืนเดินบรรลุสุดทางร้อยยี่สิบโยชน์
ความมั่นคงของรัฐบาล
แต่ตามอรรถกถาจารย์บอกว่าเทวดาหรือพรหมช่วย
ต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับ
พอเข้าไปถึงวัดที่พระพุทธเจ้าอยู่ เวลานั้นเป็นเวลาเช้าองค์สมเด็จพระบรมครูไปบิณฑบาต
ว่า
แต่พระที่อยู่ด้วยถ้าเป็นบิณฑบาตกลับมาแล้วกำลังฉัน
ให้ความ เพิ่มมากขึ้น
เวลานั้นฉันแยกกัน
และได้ถึงการสร้างความขึ้น
ก็เข้าไปหาพระถามถึงพระพุทธเจ้าพระก็บอกว่าพระพุทธเจ้ากำลังบิณฑบาตอยู่ในเมืองขอให้โยมนั่งพักก่อน
และ ถึงจะเป็นอเมริกา
แล้วก็เอาน้ำมันทาเท้าให้เท้ามันแตก
ที่มี
ท่านพยะก็บอกว่าเวลาครู่หนึ่ง
ถึงระดับในเมืองเวเนซุเอลาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ที่พระพุทธเจ้าจะมาก็ไม่แน่นักว่าผมจะตายก่อนหรือพระพุทธเจ้าจะนิพพานก่อน
ผู้เสียชีวิตมากกว่า
คือชิ้นชื่อว่าชีวิตไม่ของเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงผมอยู่ไม่ได้ต้องไปเฝ้าพระพุทธเจ้า
เปลี่ยนแปลงนโยบายทางเศรษฐกิจของ
ท่านก็ออกจากวัดเข้าไปในตลาดไปพบพระพุทธเจ้าพอดีกำลังเดินเพื่อบิณฑบาต
เซรีนา
ก็ไปกราบที่เท้าของท่านขอฟังเทศน์
รัฐบาลพยุงความ
พระพุทธเจ้ามองดูคิดว่าคนนี้มีปีติมากเกินไปคือความอิ่มใจมากเกินไป
ตั้งนโยบาย
ปีตินี้ถ้ามากเกินไปไปแล้วก็ฟังเทศไม่มีผล
เวลาจะได้ให้คำมั่นดำเนินการต่อไปตาม
ฟุ้งซ่าน พระพุทธเจ้าทรงยับยั้งว่าพายะ เวลานี้เป็นเวลาบิณฑบาตยังไม่ใช่เวลาเทศรอก่อนเมื่อตถาคตกลับก่อน
ดำเนินการเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ท่านพายะก็เสียกำลังใจแต่ใจลดลงมานิดปีติลดลง แล้วก็ขอร้องอีกพระเจ้าก็ยับยั้งเป็นครั้งที่สอง ปีติก็ลดลงต่อมาจึงขอร้องเป็นครั้งที่สาม เมื่อกำลังใจตกลงพระพุทธเจ้าเห็นว่าเวลานี้ปีติสมควรที่ฟังพระธรรมเทศนาได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงตรัสเทศสั้นๆเป็นพระที่ฟังเทศสั้นที่สุดและเป็นอรหันต์พร้อมไปสมิทายาน ท่านทรงเทศว่าพายะเธอจงอย่าสนใจในรูปแค่นี้เองง่ายดีไหม เท่านี้ ท่านเป็นอรหันต์พร้อมไปสัมภิทายานในขณะนั้นทันที แต่เวลานั้นท่านพายะขอบวชพระเจ้าก็ทรงตรวจดูว่าเคยทำบุญไว้ เคยทำบุญถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพุทธศาสนาหรือเปล่าก็ปรากฏชาติก่อนไม่เคยทำถ้าชาติก่อนไม่เคยทำทรงให้บวชไม่จะไม่มีผ้าลอยมาจากอากาศสวมกาย ท่านยังบอกว่าพายะถ้าเธอต้องการจะบวชเธอจะไปหาผ้าไตรจีวรมา ถ้าได้มาแล้วตถาคตจะบวชให้ อาศัยที่ท่านไม่เคยถวายผ้าไตรจีวรในพุทธในพุทธศาสนา
เวลา สิบแปดนาฬิกา
เมื่อเวลาเดินออกไปห่างจากพระเจ้าพระเจ้าหลีกมาเวลานั้นนางยักษินีแปลงเป็นวัวเวทอ่อนฟิดตายนิพพานในขณะนั้น
จส
ก็รวมความว่าที่ท่านพายะฟังเทศสั้นๆเพราะบุญบารมีเดิมเขามี
ภาคกลาง
คือในชาติก่อนที่สมัยท้ายศาสนาพระพุทธกัสสป
อำเภออะไร
ท่านบำเพ็ญบารมีบนยอดเขาตั้งใจเพื่อความเป็นอรหันต์แต่มันไม่ได้ บุญบารมีนั้นค้างอยู่เวลานี้ตอนหลังนี่มาพบองค์สมเด็จพระบรมครูเทศสั้นๆว่าเธอจงอย่าสนใจในรูปก็ได้เป็นพระอรหันต์
บาทกลาง
ก็รวมความว่าความเป็นพระอรหันต์ทั้งสองอย่างสองนิทานสองพระสูตรที่กล่าวมาเรื่องรูปอย่างเดียว
ราคาข้าว ที่
ฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนจงฝึกละรูป
เจ็ดร้อยบาท
เห็นว่ารูปเป็นปัจจัยเกิดเป็นความทุกข์เป็นเหตุที่เกิดความทุกข์ปัจจัยเป็นเหตุ
ข้าว
เรามีทุกข์เพราะรูปอย่างเดียวถ้าเราไม่มีรูปความหิวก็ไม่มีความกระหายก็ไม่มีความ ความป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มีความแก่ก็ไม่มีความตายก็ไม่มี
ราคาข้าวสาร
ความหิวมันก็เป็นทุกข์ความกระหายก็เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ ที่เป็นทุกข์อย่างนี้อาศัยรูปอย่างเดียว ขึ้นชื่อว่ารูปอย่างนี้เราจะมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปไม่มีสำหรับเราอีกเราต้องการนิพพานเพียงแค่นี้ฝึกไว้ทุกวันนะ เอาละวันนี้ฝึกความเป็นอรหันต์กันตอนนี้ไปบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน